คนไข้ที่ทำกายภาพถ้าหยุดออกกำลังกายแรงจะน้อยลงไหมไปดูกันนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้ReBRAINเราก็เอาข้อคำถามมาฝากกันหรือว่าเป็นข้อสงสัยของพี่ๆหลายๆคนที่ถามกันมาบ่อยมากเลยว่าถ้าหยุดทำกายภาพแรงจะน้อยลงหรือเปล่าใครมีข้อคำถามหรือใครสงสัยแบบนี้บ้างพิมพ์บอกให้ผมหน่อยสำหรับคำถามนี้นะครับพี่ๆต้องรู้จักเรื่องการฟื้นฟูก่อนนิดนึงโดยปกติแล้วนะครับสำหรับการฟื้นฟูเนี่ยถ้าเรายกขาไม่พ้นพื้นและเราพยายามออกกำลังกายจนสามารถยกขาพ้นพื้นก้าวขาได้เองแล้วเนี่ยแรงจะลดลงไหมถ้าเราออกกำลังกายจนสามารถยกขาให้พ้นพื้นได้แล้วสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำมากๆเลยครับคือต้องมีกิจกรรมที่รักษาระดับความสามารถของเราไว้ถ้าเรามีกิจกรรมรักษาระดับความสามารถอย่างเช่นเราก้าวพ้นพื้นแล้วเราออกเดินทุกวันเราก้าวขาทุกวันก็ต้องบอกว่าอันนี้คือกิจกรรมรักษาความสามารถเราอย่างหนึ่งแรงเราจะไม่หายไปแรงเราจะไม่ลดลงนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่มีกิจกรรมรักษาระดับความสามารถคือเราก้าวขาได้แต่เราขี้เกียจเดินเราเดินน้อยมาก1เดือนเราเดินแค่3วันก็ต้องบอกว่าวันหนึ่งครับร่างกายเราก็จะต้องค่อยๆเสื่อมถอยแล้วแรงก็จะน้อยลงเราอาจจะก้าวขาได้น้อยลงและยิ่งทิ้งไว้2เดือน3เดือนยิ่งเดินน้อยๆไม่ค่อยเดินอยู่แต่บนเตียงเราอาจจะก้าวขาไม่ได้เหมือนเดิมก็ได้นะก่อนไปรับชมเนื้อหาถัดไปไปรู้จักกับทีมReBRAINกายภาพบำบัดกันก่อนนะครับ
สำหรับผมและทีมReBRAINกายภาพบำบัดพวกเราเป็นทีมนักกายภาพที่มีความชำนาญในการฟื้นฟูคนไข้โรคหลอดเลือดสมองมีบริการไปฟื้นฟูถึงที่บ้านเลยนะครับ ปัจจุบันให้บริการในพื้นที่กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการ นอกจากนี้ครับReBRAINเรายังมีศูนย์ฟื้นฟูโกลเด้นไทม์ตั้งอยู่ที่เมืองทองธานีมีทีมสหวิชาชีพนักกายภาพบำบัดนักกิจกรรมบำบัดนักจิตวิทยาคุณหมอฝังเข็มรวมไปถึงทีมแพทย์พยาบาลที่อยู่ตลอด 24 ชั่วโมง พี่ๆสามารถมาค้างคืนและทำกายภาพบำบัดกับReBRAINทุกวันที่ศูนย์ฟื้นฟูโกลเด้นไทม์ได้เลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับใครที่กำลังมองหาคลินิกกายภาพศูนย์ฟื้นฟูดูแลหรือนักกายภาพบำบัดที่บ้านยังไงฝากแนะนำทีมReBRAINให้หน่อยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ทำกายภาพแต่เรามีกิจกรรมที่รักษาระดับความสามารถเราอยู่แรงเราจะไม่หายไปนะครับแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเราวิ่งได้ไกลและเราวิ่งได้ครึ่งชั่วโมงแล้วแต่เราไม่ค่อยได้วิ่งเลยเราเดินอย่างเดียววันหนึ่งเราอาจจะกลับไปวิ่งครึ่งชั่วโมงแบบเดิมไม่ได้ก็ต้องค่อยๆกลับมาฟื้นฟูกันใหม่เหมือนเดิมนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้คือคำตอบจริงๆแล้วเนี่ยแรงอ่ะจะไม่ลดลงถ้าเรามีกิจกรรมและเราทำสิ่งนั้นอยู่ อาจจะไม่ใช่การออกกำลังกาย แต่เป็นการใช้ชีวิตแล้วได้ใช้แรงของกล้ามเนื้อที่เราฟื้นฟูมา ยังไงนะครับ ฝากพี่ๆทุกคน ถ้าเกิดทำอะไรได้ดีขึ้นแล้ว เราอาจจะไม่ต้องออกกำลังกายนะ แต่ถ้าเดินได้แล้วควรต้องเดิน ถ้าขึ้นบันไดได้แล้ว ควรต้องขึ้นลงบันได ถ้าเกิดว่าเราเดินเก่งแล้ว ควรจะออกไปเดินข้างนอก อันนี้คือสิ่งที่จะทำให้เราร่างกายไม่เสื่อมถอยไม่ทรุดลง การออกกำลังกายหรือการทำกายภาพบำบัดอาจจะลดลงได้ แต่กิจกรรมเราห้ามลดลงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ReBRAIN ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปวิดีโอของ ReBRAIN ถ้าพี่ๆมีคำถามสามารถไปถามได้ในรายการคุยกับหมอโจ้ในเพจ Facebook Live ReBRAIN กายภาพบำบัดนะคะ เราจะมีไลฟ์กันแบบนี้ทุกๆวันพุธตอน 11 โมงครึ่งค่ะสำหรับคลิปวิดีโอความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube ReBRAIN กายภาพบำบัด เราจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์ตอน 10 โมงเช้า ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามและกดส่งต่อให้เพื่อนๆกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ReBRAIN ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ